สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีล้อออฟโรดเข้ามาอีกหนึ่งชุดนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ Lenso MAX-6 นะเพื่อนๆนะ Lenso MAX-6 สีดำนะเพื่อนๆขีบเงินนะตัวนี้ครับสวยเลยนะเพื่อนๆทุกวงเลยนะครับไม่มีเบียดเลย นี่นะครับจะเป็นขอบ17นะเพื่อนๆขอบ17กว้าง9นะครับแล้วก็ออฟเนี่ยบวก15นะเพื่อนๆนะ มาพร้อมยางนะเพื่อนๆ BFgoodrich นะครับเพื่อนๆ KO2 นะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์285 70 17นะครับเป็นยางป้ายนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นยางเบิกห้างนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ยางเดิมแรปเตอร์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆตัวหนังสือสีขาวนะเพื่อนๆนะ285 70 17ตัวนี้จะเป็นปี2019นะครับเพื่อนๆนะ ปี2019นะครับปลายปีนะครับดอกติดหนวดทุกเส้นเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยดอกติดหนวดอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ นี่ฮะ เนี่ย285 70 17นะเพื่อนๆนะ USA นะครับตัวนี้นะครับ3819นะครับสัปดาห์นะครับนี่ฮะเพื่อนๆดูดอกยางนะเพื่อนๆนะนี่ยังมีหนวดอยู่นะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆคนไหนหาอยู่นะครับฟอร์ดเดิมๆใส่ได้นะเพื่อนๆลองเอาเข้ามาได้เลยนะครับฟอร์ดเดิมๆนะครับใส่ได้นี่ฮะ รถทั่วไปก็ยก2นิ้วนะครับใส่ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจไงทักเข้ามานะครับชุดนี้นะครับรับเทิร์นนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ